อ่ะถ่ายทำต่อ มี ห้องน้ำสะดวกสบายค่ะห้องน้ำเยอะ มีทางเข้าไปนู่นอีก ทางดิน ทางเกวียน สมุนไพรเยอะค่ะป่าแถวนี้ ติดชายแดนอ่า ประเทศกัมพูชาค่ะ นี่ไงรอยพระพุทธบาทเนี่ย
ไปไหม
ไปที่หลังดีกว่าขาลงดีกว่า
สองร้อยเมตร
นู่นรถออกมาแล้ว รถเยอะค่ะท่องเที่ยววันหยุดเนาะ มาเที่ยว วัดตามธรรมชาติกราบพระทำบุญกัน แดงว่าเข้าไปที่วัดหลวงปู่สวงมาแล้วเนาะ เขามีแห่เทียนด้วยเมื่อเช้าเนี่ย และขากลับเขาก็มาแวะตรงนี้ เที่ยวได้หลายที่ค่ะ อืมสวยไหมธรรมชาติมากๆ
ผู้สวงช่วงนี้คนเยอะ
คนเยอะอยู่เมื่อเช้าเนี่ยเห็นพี่เขาไปเขาถ่ายลงเฟซ ต้นไม้นี้เตรียมจะล้มแล้ว นี่ อ่าสักประมาณ กี่องศาเลยเนี่ย สี่สิบห้าองศาแล้ว
อ่า
เอ็นสี่สิบห้าองศา ถ้าถ่ายรูปสวยยังเลยนี่เมื่อกี้ขวางถนนเลยข้างบน ต้นเขาสูงใหญ่
เอ็นมันอยู่แต่แต่มันไม่ล้มมันค้ำอีกต้นหนึ่ง
อืม ไม่ได้ชวนพ่อมาหรอกแม่เข้ามาบ่อยแล้ว เข้ามาสองครั้งแล้ว บ่อยสองครั้ง <laughs> โอ้ต้นไม้ใหญ่ๆเป็นป่าดึกดำบรรพ์เนาะป่าดงดิบ เป็นป่าดงดิบดูต้นไม้ใหญ่มากเลยค่ะ เออจะยุบวูบวูบหน่อยเพราะว่าทางเขาเป็นทำลูกคลื่น
มีแป้งทาด้วย
มี นี่ก็เอามาแป้งอยู่ในถุง
กลับมาต้องทาอย่างเขาแล้ว
<laughs> กลับมาต้องมาทาแป้งด้วย
เดี๋ยวได้ซ้ำ อ่า
เผื่อจะได้หกตัว
สามตัวตรงเป๊ะ
จะได้มาทำบุญที่นี่อีก มาเลี้ยงเจ้าที่ตายายเนาะถ้าได้หกตัวตรงเป๊ะอะรางวัลที่หนึ่งอะ หนึ่งสองก็ได้มาได้ พูดไปนู่นละ รัฐบาลนะคะพูดถึงรัฐบาล หกตัว ใหญ่เบิ่มบ้าน อ่ะ มันก็ตกใจว่ารถดับ รถมันเคยน้ำมันไม่สะดวก อ้าวข้างบนนี้ฝนตกเหรอ เออพื้นที่เดียวกันแต่ตกข้างบน มัวมัวเนาะจ้ะ คลื่นอีกแล้วโอ้โหก็พากันเดินเก่งเนาะ โอ้โห บ้า แน่นอนเนาะ สัตว์กัมพูชาแล้วตรง ฮะ สัตว์เอง
อืม
อืม
ทำที่กันครับ
อืม ทำที่กั้นใส่เหล็กกั้นสัตว์เหรอ
สัตว์ น่าจะใช่
กั้นไม่ทั่วนี่
หลวงพ่อทันใจ เจ้าแม่กวนอิม
อืม
พระพุทธศาสนา
อยู่ทางนี้อยู่ข้างบน พอทันใจขอให้ลูกค้าขายได้เงินได้ทองได้กำไรได้กำไรเยอะๆเด้อค้าขาย ให้ทันใจเลย ให้สมชื่อหลวงพ่อเลยนะหลวงพ่อให้ขายได้ภายในเดือนนี้เดือนหน้า เรื่อยๆขายได้เรื่อยๆ นี่ค่ะฝั่งนี้ ฝั่งนี้แล้วไหนตรงถ้ำอะไรล่ะ
ลานจอดฮอ
ลานจอดฮอ อ้าว ไม่ใช่ตรงถ้ำนี่เนาะ ถ้ำตรงไหนเรามาผิดทางเหรอ
ไปอีกนี่เขาบอกอยู่
เจดีย์
ใช่ ใช่เกาะ
เขาห้ามใส่ขาสั้นเกาะอก
ชุด
ห้ามนะคะห้ามใส่ขาสั้นเกาะอก สยามสแควร์ประตูห้ายะ นี่ นู่น พระ
ไม่แน่นเหรอ
ไม่แน่นข้างหลังมั้ง นี่มั้งไม่เป็นไรหรอก
เปิดใหม่ดิ
อ้าวบอย ปึ้งเลย รถมันรีบทำขายปีนั้นน่ะปีน้ำท่วมอ่ะ มันก็เลยได้แบบนี้ มันชอบความรุนแรง
เออไปกินเลย
โอ้ผีเสื้อเต็มเลยนี่ เดี๋ยวถ่ายถ่ายผีเสื้อให้ดูค่ะ นี่ เดี๋ยวซูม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  นี่ค่ะ สวยสวยสวย ผีเสื้อค่ะ นี่นี่นี่ นี่เต็มเลยค่ะผีเสื้อทั้งนั้นเลย นี่